สวัสดีครับวันนี้ครูตี DIY จะพามาทำที่แขวนเปลสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่จะทำไง เดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไปตัดไม้ไผ่มา ให้มันเป็นฐานสักประมาณ160 เซน4ท่อน4ท่อนครับ เมื่อได้มาแล้วเราก็ทำการเจาะรูแล้วก็ทำการขันน็อตสกรูเข้าไป เพื่อยึดมันไว้ ต่อมา ครับ ทำแบบนี้ทั้งสองอัน ฝั่งโน้นด้วย ขั้นต่อมาครับตัดไม้ไผ่มาประมาณ80 เซน เนี่ยตัวเนี้ย ทำการขันน็อตสกรูลงไป ทั้งสองฝั่งเลยครับเพื่อที่จะทำให้มัน ไม่ให้ไอ้ตัวฐานเนี่ยมันโยกไปมาได้ทำฝั่งนู้นด้วยครับสองฝั่ง เมื่อได้มาแล้วปุ๊บ เราก็มา ยึดไอ้ตัวเล็กลงไปอีกด้วยเพื่อเพิ่มความคงทนให้มัน นั่นเองครับ เมื่อได้มาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเอง ทำฝั่งนู้นด้วยครับก็จะได้เป็นสองฝั่ง ต่อมาครับ เราก็นำคานเนี่ยมาทาบลงไป ทาบลงไปแล้ว เราก็จะ ทำการ เจาะรูแล้วก็ขันน็อตสกรู ลงไปนั่นเองครับ ขันลงไปเพื่อให้มันอยู่นั่นเองครับไม่ให้มันโยกเยกไปมา ก็จะได้แบบนี้นั่นเอง ขั้นต่อมาครับเราก็นำ ตัว นี้ประมาณ100 เซน ตัดไม้ไผ่มาประมาณ100 เซน ทำการ เจาะรูแล้วก็ขันน็อตสกรูลงไป ขันไป นี่ก็ได้รูปแบบนี้ครับ ขันน็อตก็ยึดเข้าไปที่ คานครับเพื่อไม่ให้คานมันโยกไปมาได้นั่นเองครับ นี่ประมาณ100 เซนครับ ทำฝั่งนี้ด้วยครับเพื่อ ให้มัน อยู่ไม่ให้มันโยกเยกไปมา เมื่อได้ฝั่งนี้แล้วก็มาทำฝั่งนี้ด้วยครับเป็นสองฝั่ง เพื่อไม่ให้มันโยกเยกไปมาเหมือนกัน ขันน็อต เดิมไม่ได้ต่างกันครับนี่ขันน็อตลงไป ยึดไป ได้มาแล้ว ยึดคานด้วยเหมือนกันครับคานก็ต้องยึดเหมือนกัน เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ที่แขวนเปลสำหรับ นอนเล่นนั่นเองครับตัวนี้ทำไว้ให้หลวงตานอนตอนที่ผมไปบวชแต่ลืมอัดคลิปตอนทำไว้ ได้มาแล้วครับตัวนี้หลวงพี่มาเห็นหลวงตา ได้นอนก็ อยากได้ก็เลยทำให้หลวงพี่อีกหนึ่งอันครับ